ไปซื้อเฮ็ดเพิงเขาร้านนั้น
บ่เฮ็ดเพิ่งไปแกงนะค่ะ
ไม่
เอาแล้วเหมาเลย3
อ๋อ
โล
อันนี้เห็ดอะไรนะเห็ดไข่
นี่ได้แม่งามๆ
อันนี้เห็ดไข่หรือเห็ดอะไร
เห็ด
เห็ดอันนั้นจ้า
เห็ดเพิ่งอ่ะ
เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดละโงกจ้า
อ๋อคือว่าเอาเห็ดละโงกมันกินแบบ
อันนี้เห็ดดิน
อันได้เฮ็ดเพิงแล้วแซ่บ
เป็นเห็ดละโงก เห็ดเพิ่งแล้วแซ่บ
แดงแค่แดง
อันนี้เขาจะเริ่มฤดูกาลนั่นบ่ มันจะได้อยู่ประมาณจักเดือน2-3 เดือนบ่
นี่ไงใส่แป้ง
ประมาณนี้บ่
อ๋อ
อันนี้บักอะไรเหรอ
แบบนั้นมันอาจจะอยู่ในโดนก็บอกนะ
แอนจะเอาแต่ขาวๆเด้อเอาปนๆกันเนี่ยมันจังสมมันยัง
นี่เอาพอแม่นอันนี้เป็นสิบขั้นเนี่ย
อ๋อแม่อันนี้แม่
อัน หน่วยหมักอันนี้มั้งหน่วยหมัก
จ้าได้ค่ะ
อันนี้ครัวแล้วบ่เนี่ยเรื่องไหน
ยังไม่ขวด
เอาแบบนี้ไปปนกันแน่แอน
เร่งอะไรคะ
เอาแบบอันนี้ไปปนกับอันนี้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
มันถึงจะ
เรื่องกันก็10 บาท
ถ้างั้นมันจะไม่มีกลิ่นหรอก
แม่เป้ง
เอาแม่เป้งกับ
แล้วแม่นบ่แบบหวาน
อันนี้เพิ่นกินเล่นเด้อ
เขากินอีหลีเด้ คนจะกินเล่นก็สร้างไปแล้วแต่เขากินอีหลีไหม เอาไปน้ำเนี่ยกับเพื่อเอามาใส่ตรงนี้ให้มันสมนะ
น้องแม่สมจะเอาบ่
หน่อไม้สมสมแต่แกงใส่ผักอีตู
เอาเท่าใดเขาต้องใส่แฟงใหม่กับแบบ
กีหนัง
ใส่แบบใส่แป้ง
อันนี้3 ขีด
เอาแบบใส่แป้ง
อันนี้มันยังแอน
อันนี้หมากพักกันนะ
หมากผักหวาน
อ๋อมันเป็นอะไรมันเอากินกันยังมัน
เอาไปแกงใส่กัน
อ่า อ่ะ พรุ่งนี้ก็ เป็นใครอ่ะ
อึ่งเผา
ยังก็
อึ่งเผา
เป็นเท้า
อ๋อ
อึ่งอย่างอึ่งเผา
อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม พี่
แต่มันก็มื่นคน
อืม
โอ้
ไข่มดแดงเนาะบัดนี้เอาไว้นั่นแล้วส่วนหนึ่ง
นั่นเด็กไข่มดแดงอยู่คนเดียว
ไข่มดแดง
ไม่ต้อง
อืม
เมื่อกี้ไม่อยากจะพูด
ครับผม
มาเลยจ้าอีหลอกดอกกระเจียวผักหวานจ้า
อันนี้อีลอกบ่
อีหลอกค่ะ
อีลอกกับหมกปลา
แกงใส่เห็ด 3 กรัม 100
อืม
อีหลอกบอล ออกไหม
อืมกระเจียวก็งาม
กระเจียวค่ะมีกระเจียวขาวมีกระเจียวแดง
เห็ดเพิ่มเห็ด อันนี้ก็เอาบ่ค่ะ ไม่ได้ก่อนก่อนค่ะ เอาบ่
อิหยัง
ไข่มดแดง
ได้แล้วเด้ก็เอาแล้วเด้
เอาอันมันสองขีดหนึ่งอันนั้นใส่แป้ง
อืมบ่
เอาอีกบ่
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาจากเชิงแต่
อืม
เออ เอาโลนึง
โอ้ยอย่ามาหลายอย่างหลาย
เอาเครื่องโล
บ่มีไผเด็กน้อยกินซอยเราเด้
400 2 กรัม
เฮ็ดเผิงเป็นแกงหลายนะ
เห็ดละโงกมันยังสิแซ่บเห็ดเผิ้งมันขมบ่
โอ้เฮ็ดเผิงข้าวหวานหวานก็แซ่บก็
เห็ดเผิ้งเฒ่าติ
เฒ่าเพิ่นเฒ่า
แต่เจ้าก็บ่แห้งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวก็นี่ไปออมไก่
เอา ครึ่งโลบ่
โอ้ยมันก็หลายตัวเครื่องโล
เอาครึ่งโลต่อ200เองไหม
ครึ่งโล200น่ะโลนึง600
อ๋อ
เอาซ้ำนั่น
เอาเครื่องโลติ
จ้า
มันเก็บได้จักมื้อล่ะ
ได้หลายมื้อค่ะมันสดดูเบิ่งในเฟซใส่นี่
อ๋อ ครับ
ตำลึงตำละ
ป๊าด มาเท่านี้กินแต่แกง
ก้อยไข่หมดกับแกงเห็ดตัว
สวัสดีและสวัสดี
ยานบ่ซื้อเห็ดตะไคร้มาครับ
โอ้ ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นเอาหลายเติบแล้วตอนใหญ่
โอ้
จักเอาร้านไหนเนี่ย
มาซื้อซอยเนี้ยเนี่ยร้านนี้จะซื้อเลยนะ
มาจากแม่นน่ะเนี่ย แม่นบ่จักว่าบ้องไรเนี่ย
บ่เห็นอาจารย์มาจากเทียเลยเนี่ยบ่ค่อยมาบ่ครับ
ผ่านมาเรื่อยอยู่แม่ผ่านมาเรื่อยอยู่
โอ้แต่ว่าผมไม่เห็น
มันบ่ถึงจังหวะนี่เนาะบ้านนี้มีแต่เสียมาจังซี่แหล้ว
ครับผม
บ้านพ่อใหญ่
ค่ะมาซื้อซอยจากโลในขนาดน้ำ
มาเจ้าก็ล้างไว้ดีแท้
ล่างให้เรียบร้อยแล้วครับผม
แม่นน่ะเนี่ย
ซื้อซอยนะครับอาจารย์
อันนี้อีกแนวเนาะใหญ่เนาะ
อันนี้ว่าครับผม
มันหยังก่อนมันแซงบ่
อันนี้เขา บอครับอันนี้เขาเอิ้นมันเทศนะครับแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ใหม่ครับอาจารย์ เขาเอิ้นพันธุ์หัวผักกาดครับผม
พันหัวผักกาด
อันนี้มันสิมีรสหวานแล้วอมเค็มหน่อยหนึ่งครับ
พันไส้โป๊ะ ครับ
แซ่บเนื้อปุยดีดีครับผม
มันตีนี่ มันแบบนี้บ่คล้ายๆแบบนี้บ่ตระกูล
อันนั้นสีม่วงอันนั้นสีขาวครับผม
เออว่าดีว่าดี
อันนี้เขายกถุงละ300ก็ขายเป็นโลโล35 3 โล 100
หวายไปแจกพี่น้องเท่าไหร่เราจะซื้อหลายปานนั้น
<laughs> มีอีกนะครับอาจารย์
ง่ายเด้อ
อีก2 ถุงนี่ฮะนะ
มันมา
เอาไปแจ
มื้อสองมื้อ
กลูกน้องกันนี้ลูกน้องนี่ค่ายเพลงกันนี้
นี่มื้อแล้ว แอเดี๋ยวคือบ่ซื้อนี่นะแม่
ครับ
ฮะ
พ่อใหญ่ซื้อได้ไป
ซื้อซอยนะครับเนี่ย
FC ข้อยเด้เนี่ย
ครับ
เอ๊ะจ้าเตี๋ยว
โอ้ยผมจำเราได้เห็นเราผ่านไปมัน
ยังเอาเห็ดตะไคร้เถอะ
ครับผม
เห็ดไข่
งามงามขนาดเลือกได้
เห็ดไข่
เอาอันนี้เห็ดอะไรนี่
เลยครับ เห็ดละโงกครับอันนั้นโลหนึ่ง300ครับเนี่ย
แอน
อันเคยซื้อเห็ดอันหึงไปหลายแล้ว
อันนี้เอาไปป่นบ่บัดนี้
เอาไปป่นดีกว่า
ครับ
เอาไปย่างบ่
ใช่จ้า
เที่ยวดอกดอกไงบ่
เห็ดใครเห็ดพ่อใหญ่นี่ล่ะ
เอาดอกแบบนี้สิบ่แซ่บไว้บอกว่า
ครับเลือกไปเลยครับผม
เอาถือ
เพราะว่าผมว่าไม่เลือกได้ราคาเดียวกัน
เอา
อ๋อ
เห็ดไข่ มีแต่คนอยากซื้อ ไปฝากแน่ว่าซั่นขอยบ่ทันได้เมือง่ายเด้ขอยบ่ได้นี่แหม
เรามาแล้วประมาณสองคันฟอร์จูเนอร์น้ำเสร็จหรอ
แม่นเฮาจะ ลูกชายเดี๋ยวนี้ลูกชายบ่ได้มา
อ๋อครับ
ประกบกันนำมาบ่กี่มื้อฮะ
ครับ
มาอุบลมื้อใดในห้างสิเอาไข่มดแดงไปต้อนโอ้ยก็สุดยอดแล้วเนาะมา อยู่ร้าน นางเลี้ยงร้านพ่อร้านหยังเนี่ย
โอ้อันนี้
ร้าน แม่อมรรัตน์
ครับ
อมรรัตน์ ธาราทิพย์ รัตน์
ครับล่างให้แล้วครับผมเอาไปย่างเลยนะครับ
ล้างแล้ว
แล้วเต็มตัวเต็มยศโพสเลยเนี่ย
อืม
ปกติเราอยู่ใต้เกือบดาวเทียมเลยเนี่ย
<laughs>
เกือบตั้งดาว
เฮ้ยมื้อนั้นมาซื้อเบียร์ ผักเหลี่ยมฟ้ากับผักติ้วจนว่าได้กินแล้วไหมซื้อกับผู้ใหญ่หยังอยู่ซั่นพุ่นละ
ผมละครับขายอยู่หัน
เอาบ่
ครับไปกินเป็นต้นไม้อยู่หัน
เออแม่นครับผมไปซื้อไปเบียร์ละ40
ครับ
บาทเบียร์ละ 80 ได้กินเสือเด้อ
ครับสามตัวร้อยนะเรียนป้าเตี้ยนะครับ
เออลิ้มฟ้าจนว่าได้กินหน่วย
ครับ